มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข 99 สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดีชั้นสี่เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เริ่มแล้วการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าช่วยผู้ประกอบการโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวและสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยเดินหน้าจัดงานสสว CONNEXT เอส เอ็ม อี Festival ตลาดนัดชุมชนพลิกวิกฤตสร้างโอกาสให้ เอส เอ็ม อี ภายใต้โครงการจัดงานแสดงสินค้าทั่วประเทศ เอส เอ็ม อี Fest เร่งฟื้นเศรษฐกิจในประเทศมุ่งสร้างความมั่นคงเศรษฐกิจฐานรากจัดหมุนเวียนทุกภาคทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องโดยครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ลานจอดรถเทสโก้โลตัสจังหวัดสมุทรสงครามตั้งเป้าสร้างรายได้ให้ เอส เอ็ม อี กว่า สามสิบห้า ล้านบาท
งานวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญนะครับ ตลาดนัดชุมชนเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสที่ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ได้นำสินค้ามาทดสอบตลาด แล้วก็จะได้มีโอกาสในการที่จะสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นชาวแม่กลองเอง หรือว่านักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวได้มาเที่ยวงานนี้ ก็คิดว่าจะมีจำนวนมากที่จะได้มีโอกาสมาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็งานนี้เนี่ยสามวันก็คิดว่าจะมีจำนวนเงินที่หมุนเวียนหลายล้านบาทนะครับ ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของสมุทรสงครามในช่วงนี้ได้ดี เพราะว่าหลังจากประสบภาวะโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้ซบเซาไปช่วงหนึ่งนะครับ ก็คิดว่างานนี้จะมีความสำคัญทั้งผู้ประกอบการรายย่อย แล้วก็มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของสมุทรสงครามครับ
ครับก็ติดต่อช่องทางเมื่อกี้ที่บอกแล้ว เอส เอ็ม อี วัน และ เอส เอ็ม อี Connect ในตรงนั้นมี คิว อาร์ Code นะครับมีบอกหมดว่าช่องทางจะเข้าอย่างไรบ้าง ซึ่งจากนั้นสมัครผ่านตรงนั้นได้เลยนะครับ ทุกอย่างโปร่งใสนะครับ เราไม่มีเส้นมีสายทั้งนั้นมาก่อนได้ก่อน ผู้ประกอบการในพื้นที่ได้โอกาสมากที่สุดอยู่แล้วเพราะเราต้องการให้โอกาสผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยที่ติดวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้มีโอกาสมาเพิ่มรายได้ของตัวเอง อย่างที่จังหวัดสมุทรสงครามก็เช่นกันครับจะเห็นว่าเป็นผู้ประกอบการในจังหวัดซะส่วนใหญ่ และจังหวัดใกล้เคียงด้วย ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญเลยนะครับ เป็นโอกาสที่ดีๆ ไม่ได้มีอย่างนี้มากไปครับ เชิญชวนครับ